ไหนเล่าสิคะเหตุการณ์ของคุณคืออะไรคะ
คือตอนนั้นน่ะไปทำงานที่อุบล
เออ
อันเนี้ยเราก็ชอบดูพยากรณ์อากาศ
อ่ะ
วันนี้เขาบอกว่าพรุ่งนี้พายุที่จะเข้าที่จังหวัดแรกที่อุบลแล้วเขานัดกองคือพรุ่งนี้ให้บินไปแล้วก็ไปทำงานเลยเราก็โทรหาพี่แอม บอกพี่แอม ไม่มีพายุว่ะ พี่จะให้ผมบินไปเหรอพี่แอมก็แคปไลน์มาบอกทีมงานบอกว่ามาได้ไม่มีอะไรเราก็บินไปพอเช้ามาเราก็แบบขึ้นเครื่องบินไปกะไปถึงแล้วก็ทำงานเลยอะไรเงี้ยบินไปเรื่อยๆอ่ะจากฟ้าแบบข้างล่างแบบมีแดดคือใสๆอ่ะคือมองไปข้างๆกระจกข้างๆเครื่องบินอ่ะคือมันเป็นสีดำแบบนี้เลยอ่ะนี่กูอยู่ส่วนไหนของประเทศวะเนี่ยมืดเหมือนกลางคืนเลยอ่ะ
อ่า เออ เออ อืม
แล้วคราวนี้เราก็แบบอยู่ในพายุแน่เลยแล้วก็จินตนาการว่า เป็นนักบินแม่งมองเห็นยังไงวะในเมื่อแบบเรามองไปกระจกข้างๆมันมืดไปหมดเลยอ่ะเริ่มแบบตอนนี้แพนิคเสียงนักบินบอกว่าเรากำลังจะเอาเครื่องลงต่ำที่สุด น่าจะเจอพายุอ่ะ
เออเออ
อันตรายมากเลยอะไรเงี้ย
เออเออ
สักพักมันก็เป็น เสียงเหมือนคนทุบอ่ะทุบรถอ่ะ ทุบบ้งปังบ้งบ้งคือมันแกว่งอ่ะคิดในใจว่าตายแหละ บอกพ่อกับแม่แล้วบอกว่า
บอกยังไง
ก็พูดในใจพูดในใจ
<laughs>
มันไม่รู้นานเท่าไหร่อ่ะ จนมารู้ตัวอีกทีคือทุกอย่างมันเงียบมากเราคิดว่าโอ้โหตายละ ป้าแม่ อย่างน้อยกูก็ไม่ตกนรกเว้ยคือทุกอย่างมัน
รู้ได้ไงว่าไม่ตกนรก
ขาว มันไม่มีไฟสีแดงไง นรกมันมีไฟสีแดงไง
อ๋อ มันต้องมีโยมทูตมารับ
ต้องมียมทูต
ถ้าเป็นไฟแดงๆดำๆแล้วมีหมอกอะไรแบบเงี้ยด้วยอ่านรกละ
ถ้าคนร้อนเนี่ย แล้วตอนนั้น รู้สึกเย็น
อ๋อกูได้ไปสวรรค์แล้ว
ถามว่า คิดเข้าข้างตัวเองไงแล้วก็
เออ
สักพักก็ได้ยินเสียงกัปตันบอกตอนนี้เรากำลังนำเครื่องกลับกรุงเทพ
อ้าวมึงยังไม่ลงอุดรเลย
มันลงไม่ได้ไง
อ๋อเหรอ
กูนึกว่าเอ้ากูยังไม่ตายนี่หว่า กูปลดเบลอ่ะ
เออ
วิ่งไปหาแอร์
เดี๋ยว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 คือเขาบอกว่าตอนนี้เราจะนำเครื่องกลับกรุงเทพ
แล้ว
แล้วมึงปลด belt เลยวิ่งไปหาแอร์เออยังไงต่อ
แล้วก็แบบ พี่ครับพี่ครับ ช่วยเอาผมลงหน่อยช่วยเอาผมลงหน่อยช่วยผมลงหน่อย
เขาบอกว่าเครื่องมันลงไม่ได้กัปตันบอกเครื่องเราไม่ได้เราต้องกลับกรุงเทพ
คือไม่รู้ว่ามันอยู่บนอากาศหรืออยู่ตรงไหนอ่ะ
อ๋อ เออ
บอกตอนนี้ช่วยผมลงหน่อยช่วยผมลงหน่อยได้ไหม เขาก็หันมาบอกว่าตอนนี้เราอยู่บนฟ้า แล้วกลับไปนั่งตอนบินกลับมาคือมันนิ่งมากเลยนะ
เออเออ
นิ่งแล้วก็มาลงดอนเมือง
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เหมือนไม่ได้เกิดขึ้นแล้วตอนนั้นกูไปอยู่ตรงไหนของ
smooth like silk
ท้องฟ้านี้วะ มันทำให้แบบแพนิคแล้วก็กลัวงานบอกว่าเอ้าก๊อฟไม่มาแล้วเหรอเขาบอกกูไม่ไปแล้วกูไม่ไปแล้ว คือบอกเขาด้วยว่าถ้าอยากให้ไปอ่ะเอารถตู้มาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หลังจากนั้นอ่ะคือนั่งรถตู้ไม่ก็รถไฟถ้าถ่ายต่างจังหวัด
กอล์ฟ
หนักปะล่ะ
หนัก
หนักดิ
จะไม่ให้โอกาสเครื่องบินอีกเหรอ
ไม่ได้แล้วอ่ะคือ
เอ้า ครั้งเดียวแล้วแบบ
กลัวเลยมัน
รอ แต่เข้าใจนะพอมันเล่าแล้วมันเห็นภาพแล้วมันคงแบบน่ากลัวจริงๆอ่ะ